ครับพี่พี่เพื่อน เฮ้ยเฮ้ย หยุด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนครับอยู่กับผมนะบาสเดินป่าพาหลอนครับพี่พี่เพื่อนวันนี้นะครับผมก็กลับมา location บ้านกระสืออีกแล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมได้มาเผาบ้านมันนะครับวันนี้ผมก็จะกลับมาดูว่าที่ผมเผานะครับเหลืออะไรบ้างนะที่มันยังไม่ไหม้ หรือว่ามันไหม้ไปหมดแล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมเผาเสร็จผมก็เดินออกมาเลย แล้วก็ในคลิปนั้นที่ลูกกระสือครับมันอยู่ในบ้าน แล้วทีนี้ไฟยิ่งขึ้นทีนี้มันหายไปไหนผมก็ไม่รู้วันนี้ผมก็เลยเจอกลับมาไขปริศนานี้นะครับแล้วก็จะไปดูบ้านมันด้วยโอเคตอนนี้ก็เริ่มเย็นมากแล้วพระอาทิตย์ก็เริ่มที่จะไม่มีแล้วนะครับโอเคครับก่อนที่จะไปผมต้องขอพี่ๆเพื่อน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็เราเข้าไปกันดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยไปครับ ครับพี่ๆเพื่อน วันนั้นที่ผมเผาก็ฝนตกด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันไหม้ไปหมดยัง ป่าคือตั้งแต่ฝนตกนี่คือ สมบูรณ์มากเย็นชื่นมากเลยนะครับดูดิ ผมว่าหลุมอันนี้น่าจะเป็นหลุมแบบ ที่พวกแบบสู้รบกันแน่เลยนะพี่ๆเพื่อนแล้วก็แบบเข้ามาอยู่ข้างใน นะ ไม่รู้ว่าไหม้ไปหมดยัง หืม ไหม้ยังไม่หมดเลยพี่ๆเพื่อน ดูหน่อไม้ดิล่ำเลยพี่ๆเพื่อน โอ้ยังไหม้ไม่หมดเลย ดูดิครับ มันยังไหม้ไม่หมดเลยนะมันไหม้แค่ตรงเนี้ยโอ้ เนี่ยเห็นไหม ผมว่า อาจจะเกิดที่ฝนไม่ฝนก็อาจจะเป็นที่มัน แบบ มันกลับมาบ้านมันแล้ว แล้วก็ไฟมัน ไหม้อยู่แล้วทีนี้มันอาจจะใช้ วิชามนต์ดำ อาจจะมา ทำให้บ้านมันดับนะครับ ไม่รู้ว่าทางข้างบนแบบจะไปทางไหนนะ คือป่าแบบนี้คือ ดิน โอ้ ถ้าเห็ดขึ้นน่าขึ้นมากเลยนะครับเห็ดปวกหรือเห็ดโคนนะครับ ถ้าเดินไปแบบฟุกๆนี่คือดีมาก คือบ้านมันยังแข็งอยู่เลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย หยุดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันเข้ามาทางไหนผมไม่รู้ ไป ไปนะ ได้แผล ไปไป ล้มบ้านมึงแน่ ล้มไม่ได้ ไป ไปไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย มากูมีน้ำนะมา เข้ามา เข้ามา มึงกูมีน้ำนะ ไป กูมีน้ำนะ ไม่ไปเลยฮะฮะ ฮะฮะ ไป ไม่ไปเหรอฮะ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  โอ้ ดูน้ำดิ แหลมเปียบเลยนะ เข้ามา แน่จริงมึงเข้ามาดิมึงไม่กลัวไม่ใช่เหรอ ฮะ ผมจะช่องไปทางนี้ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่พี่เพื่อน โดนไปดิมึง เอามา ฮะฮะฮะ จังหวะนี้แหละมึง มึง มึง ไป มีไฟแช็กนะ มีไฟแช็กผมเผาซ้ำแล้วนะเนี่ย ผมเผาซ้ำแน่ ไปมึงไปนะ เดี๋ยวผมจะลองหาดูไฟแช็กนะที่ตัวผมว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีผมจะเผาบ้านมันซ้ำเลยนะครับ เหมือนโชคจะเข้าข้างครับพี่ๆเพื่อน นี่ ติดนะครับ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนดูให้ผมก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกไฟก่อน นี่นะครับเชื้อเพลิงผม เหมือนจะไม่ไหม้นะพี่ๆเพื่อน แป๊บหนึ่งนะครับผมขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ มึงบ้านมึงโดนไฟไหม้แน่ ไฟติดแล้ว นี่นะ นั่นนะ มันอยู่นั่นนะ มึงยังไม่มาดูบ้านมึงเลยเหรอ บ้านมึงโดนไฟไหม้แล้ว บ้านมึงโดนไฟไหม้แล้ว กระสือ บ้านมึงโดนไฟไหม้ กระสือบ้านมึงโดนไฟไหม้กระสือ เหมือนมันจะทำอะไรไม่ได้นะ ดูดิมันคอยดับ เฮ้ยเฮ้ยให้มันไหม้ไป กูอยู่ข้างล่างแล้วมึงไม่ได้แดกกูหรอก มึง ดูที่มันทำกับผม นั่นผมทำให้มัน กูไปแล้วนะ ไปแอบ แอบครับ เสียงมันยังอยู่ข้างล่างอยู่ ได้ยินเสียงมันร้องไห้ไหม มันอยู่ช่วงโน้นนะ ค่อยๆเดินออกดีกว่าพี่ๆเพื่อน โอเคครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางออกก่อน โอเคครับพี่ๆเพื่อนครับ คือตอนนี้ผมออกมาได้ห่างจากบ้านมันไกลแล้ว คือมันได้ มาจากทางไหนผมไม่รู้อยู่ๆมันก็ เข้ามาทำร้ายผมให้ผมเกิดสะเก็ดแผลนะ แล้วก็ทีนี้ผมก็ได้เผาบ้านมันไปนะครับมันคือร้องโหยหวนมากแล้วมันก็ดับไฟไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันกลับไปบ้านมันยังแต่ผมเห็นมันเดินไปทางบ้านมัน นะ มันอาจจะไปดูบ้านมันแน่เลย มันก็ผมว่าในใจมันนะผมว่ามันน่าจะคิดว่าที่บ้านมันไฟไหม้ก็อาจจะเกิดที่ผมแล้วทีนี้ผมก็ไปเผาซ้ำผมว่าน่าจะไหม้หนักกว่าเดิม คือเหนื่อยมาก ผมวิ่งหนีมันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าผมไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าถ้าผมจะมาผมจะพาพี่เบิร์ดมาด้วยนะครับ ก็โอเคไปกันดีกว่าเสียเวลาครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่